8 ยอดมนุษย์ธรรมดา
สวัสดีค่ะซาโซ่ค่ะรับบทเป็นแพรค่ะ เป็นแม่ค้าขายดอกไม้ประดิษฐ์จากใยบัว นะ
มันเครียดอะไรขนาดนั้น
ใครยังไม่เครียดบ้างอะ
เจ้นี่ไงเพลินจะตายแก
ดอกไม้ประดิษฐ์คือแบบทำไม่เป็นเลยตอนสมัยก่อนคือเรียนม.ปลายใช่ไหมต้องทำดอกไม้จากดินอะยังให้เพื่อนปั้นกลีบดอกไม้ให้อยู่เลยจบ <laughs> นี่คือความยากของแพรที่โซ่ต้องมารับบทนี้ เคยไปดูคลิปอยู่แต่ก็แบบมันยากจังอะแต่ก็ลองดูได้เดี๋ยวไปเวิร์กช็อปแล้วค่ะไปเวิร์กช็อปแต่ว่าจะทำให้ดีนะคะคุณกอบค่ะ ฝากละคร 8 ยอดมนุษย์ธรรมดานะคะ ซึ่งแต่ละเรื่องราวของ 8 อาชีพก็จะมีข้อคิดต่างๆ ที่อยู่ในมุมมองที่หลายๆ คนยังไม่เคยเห็นฝากไว้ ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็ฝากด้วยค่ะกับ 8 ยอดมนุษย์ธรรมดาค่ะ